นะครับ
โอ้ย
เขาจะได้ก็เอาเด้อ เอามุ่น
มาอย่าหลาน
อืม ไปเลยตำรวจตำรวจกัน
แม่เอาให้ป้า
เมื่อรอยกัน
ป้าผู้ใดเอาป้า
ไป คือประเทศของเรา
ป้าอะไร
ยาเลยยานี่ป้าเขาคนเดินเขาคนเดิน นี่
ปอ ปอเป็นจริงนะปอได้แข็งแรงสู้ไปลูก ต้องแข็งแรงนะปอ เย็นแข็งแรงลูก แข็งแรงปอเนี่ยต้องแข็งแรงนี่นะ
เออ
นี่มาลูกว่า
ต้องครับ
อะไรไอ้น้อง
เอื่อยได้ล้างก้อนไป ไปก็ได้ ก็ได้
อืม
แล้วอยู่นั่นกลุ่มไหนมันจะคอยบอก
นั่น
คนคือกัน
คนเดียวกัน
เนี่ยคนคือกัน
เออคือกันมัน
คือเนาะคน
บ้าเที่ยวเนาะ
บ่คือแต่ลิงบ่คือบ่คือกันแต่ลิง
อย่าอย่านั่นไปเด้อ
คนคือกัน
น้อง
คน
ขาฝุ่นต้น
แต่ว่าเรานั่นคือแต่ลิงเนาะ นี่เด็กคนคือกัน
ผมกินคนเดียว
บ่คือแต่ลิง
แข็งแรงปอลูก
มันต้องพอบ่คือแต่ลิง
เป็นไร
คือนี่ไอ้นี่
ไอ้ลิงคือกันเด้เนาะ
มันหมดมาเนี่ยประเทศไหน
แต่ว่าคนคล้ายๆกัน
เออมันคล้าย
ตอนเราไปถึงบ้านเขาก็จะจูด
มีคนผู้เดียว
เขายังไม่จูด
นอกนั้นคือแต่ลิง
เขาไปภาษายกอันนี้คุณ
โต้เลี้ยงไปตีบ่ท่านได้ตีต้นตายก่อน
กินได้ยังครับกินได้ยังครับ
ต้องตีระยา
มา
มันมีหลวงมันก็เกิดอีก
ไปไปอยู่ดีมีแห้งไปหลับไปด้วยได้ส่งเลย เออ
เดี๋ยวพอลุงเหี่ยวไปเยอะ
เอาไว้อายุสองร้อยสี่สิบตู้ลงมาท่านไหน
พอ
เอาไว้อายุสองร้อยสี่สิบ
โคราชเนี่ย
หน่อยได้เดียว เวลาเขาบอกเป็นก็จะบอก
จับมาเลยลูก เฮ็ดไปเลยเออเออไปไปไป ไม่ยาก
อีปุ้ยปุ้ยเอ้ย
ลูกเต้า
ปุ้ยเรียนบ่ทันจบ
ลุงเบิ่งเลยครับพี่น้องเบิ่งให้